โตเป็นไผมาเฮ็ดอีหยังในบ้านเฮา
ฮะ มึงจะพูดไม่พูดฮะ
ผมผมเป็นนักเรียนนอก
จะเล่าความจริงไหมเล่าความจริงไหมฮะเล่ามา มึงชื่ออะไรอะ
โอน้ำมันบักแตงโม โอน้ำมันบักสมโอ
ซื้อซื้อซื้อบักแตงโมครับ
มึงเป็นไผวะมากล้าถีบลูกน้องกูตีปากมึงกันได้ล่ะ
บักแตงโมเป็นลูกจ้างใหม่ของร้านมีปัญหาบ่
บ่มีครับ
อ๋อมึงมึงนี่เองเหรอจะไปไหน
ตายแล้วพ่อเอาเอาไปฝังหลังบ้านบ่
คุณโทนี่เก็บตัวไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะหาทางปลอมตัวไปช่วยคุณเองครับ
พี่แอบป่ะนี่
เบ้าหน้าอย่างเงี้ยพอจะเป็นดาราได้ไหมคะ
อ๋อเป็นได้ครับแล้วลองบอกอายดิครับ สูงๆหน่อยครับ ขึ้นนี้นะครับ ดีมากเลยครับอายก็กลับไปเลยครับ
ดวงจันทร์ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ดวงใจของฉันนั้นเป็นของเธอ แต่ก็ไม่รู้เลยว่าใจเธอนั้นเป็นของใคร
ไอ้ลัง
ชิบหายได้ตำรวจมา
จะช็อตแล้วนะ ดื่มให้กับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน
ดื่มให้แกท่านรองนายกรัฐมนตรี
มึงเป็นใครอะมาแต่งตั้งให้กู
เอาไปก่อนเถอะไอสัตว์กูเห็นตำแหน่งมันว่าง
โอน้ำมันบักแตงโม